สบายดีวันนึงนี่น้องคนซอยสุพังคือคอยเห็นกับเอื้อยเมื่อวานนี่เป็นน้องคอยก็ได้ให้เงินแสนหนึ่งน้องบานนี้คอยโทร่ว่ากับอ้าวอยู่มังนอกผูเพลนมีอะไรจะเป็นปั้นอะไรน้องสบายดีพี่น้องมื่อนี้เขาสิบเปเซ็นคอนเทนต์ซอยเรือน้องพี่น้องน้องคือว่าคอนเทนต์นี่ก็มาจากผู้ใหญ่ใจดีอยู่มังน่องน้องพี่น้องก็คือว่ามีมูอ้าวตุยก้าวตุยน้องซื้อมิสเตอร์แจ็คคนอเมริกาเนาะ ฝากเงินมาหนึ่งยดอลลาร์เนาะห้ไปซอยรัวให้ไปซอยเรือขอบรัว้วขอบขั้วหนึ่งเนาะยู่บานหวัวเศร้าซึ่งเล่าเป็นผู้หิ่งที่ว่าผัวได้เสียจากหรือว่าได้ตายจากแล้วก็ทิมลูกไว้สี่คนลูกหน่อยเนาะแล้วก็มีความลําบากอะไรเขาหนาสิกินกับบุมีอาศัยอยู่เทีงหน้าเนาะเพราะฉะนั้นเลยคอยก็ได้ไปเบิ่งตัวจริงเนาะซึ่งเล่าก็ลําบากอะไร เขาสกินกับบุมีพริกเกลือพึ่งนัวสกินกับบุมีลูกก็น้อยน้อยหนึ่งผู้หนึ่งก็ประมาณปีหนึ่งยังน้อยน้อยหนึ่งนะแล้วก็นุ่มสิ้นสุให้ลูกกินกับบุมีเนาะพอสนั่นแล้วเพิ่นได้เดี๋ยวผาเงินมาหนึ่งร้อยดอลลาร์พี่น้องคอยไปซอยเรือเนาะกับชีจมเปี้ยนอนนี้ก็บมันหนึ่งเลยคือเขาซ้องและพริกเกลือพึ่งนัวยังต่างๆอกันเลยเนาะแล้วก็สมมุิว่าในเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์ซื้อของเรือเท่าไรแล้วก็มันเหมาะให้เราเบิดเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งบรรยากาศเหม ลาดเจนลาดแปกบ่ได้เนาะขึ้นนี่แหละน้อนึงนีใรบ่อน้ำเจ้าเลยจดจเขาเลยทั้งหมดเป็นเท่าไหร่แม่ต้นี้เขาตัวสี่แสน เปดน 18, รถคือมันเกา 17, 000, น่าเลี้ยงสิแปดพันเนาะโอ้พี่ดอกตอนนี้กำลังพูนลำเลียงแบกข้าวสารน้ำพูนพูนทางยางอยู่พูนเนาะพูนแบกข้าวสารก็มี โอเคพี okay, okay, okay. <tag> ่น yes, ah! ้องคือว่าตอนนี้เขามาชิวเที่ยงหน้าเราเนาะหันเที่ยงหน้าเราวตขาวๆค่ะแต่ว่าเ็ษเครื่องก่อนซื้อมาบทันเ็ษเครื่องนอสีเ็ษเครื่องเรื่องพี่น้องนี่บินซาสามซากินนี่สามขวดซื้อให้ไอ้น้องมะนุปันตากลองนี่เนาะผู้ที่เขาไล่เฉยอันเดียวนะสามขวดแปดพันถึงเซาสีเอ็มลอยขวดหนึ่งขอยกินเองหกพันเนาะเกลือหาทงหนึ่งสองสามสี่หาเกลือหาทงครบ เกอหาทงยังวะเป็นนัวเป็นนัวหาทงหนึ 1, 2, 3, 4, ่งสอหาเป็นนัวหาทงครบขนมนมนี่สามทงทงละสักสี่หนึขนมเสือหลูกะสามทงตัวน,นี่ขนมพริก พริกหนึ่งโลเจิพันตัวนี้กระเทียมกระเทียมหนึ่งซาพันี่กระเทียมเป็นกระเทียมแล้กวก็วุ้นมะพร้าววุ้นมะพร้าวตัวนี้พงหนึ่งเจ็ดพันกีบพี่โป้ี่โป้ตัวนี้พงหนึ่งหกพักีบมีแก๊สหนึ่งเก่าสิบห้าพันนี่ตัวนี้ใไว,ไวของไทยไข่หนึ่งแตะไข่ตัวนี้ เขาหนึ่งกระสอบสี่เซนตัวนี้เอา้าสียอก็ลป็น้าไม่ค่าโบนิไรกไร่ได้เหาะสีอก็ไม่ป้าไม่ค่าโบนิไลเสียอิวกระป้าดี่บมี่นี่ตัวนี้กับโบมีนี่ตัวนี้เรายังบอกว่าแราแถมตัวนี้ยังหัวแถมตัวนี้แต่ว่าตัวนี้สองอันเราโบนิไลนี่บบมี่ที่ว่ารวมเงินทั้งหมดพี่น้อง เก้าแสนสิพันเงินหนึ่งรอดอลลาร์คนไปเอาได้หนึ่งล้านเจ็ดแสหนึ่งลาเจ็ดสนี่หล้านเจ็ดแสนลบออกเก้าแสสิดพันสีเหลืออยู่เอ่อเหลืออยู่เท่าไหร่านึ่งสองสามสี่ห้าหเจ็ดเจดแสนแปดสพันี 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 88, ่น้องพือว่าเงินจำนวนนี้ขอชิมอร์ไปแล้วจนหมดเลยเนาะโอเคเครื่องครบโอเค นอคตอนนี้นอยง่ายกันลังเก็บเครื่องเขา่าดอกกําลังขีเดินทางต่ออีกมอไซมอไซตอนนี้กําลังเยี่ยนมีเสื้อยูู่ักเซ่นี่โมเบิร์ตหนองโเนาะอ,อันนี้โมคิโกะแบกกระสอบเข่าดีมีตะลานตัวเองไปใส่แล่ทางแม่มาละทา่าตัวนะไปเ,เราอยู่หน้าบดแหลงบดพลในผินหนองโมเบิร์ตเรา,าได้เข้าบ้านเลยโมเบิร์ตถือว่าเฮือนเราเนาะอยู่นี่เนาะ แม่นะ่พี่น้องหน้าเขาดำิด่นเติบไปแล้วที่แรกคนว่าสีแบกกระสอบเขาเลยพี่น้องเอ้ยลานขอมาขี่โกว่าโอ้ยถ้าว่าโมาแบกเนี่ยคอยจัดก,การเองมาว่ะแม่นบยขี่โกฮะ <c oughs> เดี๋ยวสิมีรางวัลให้ดอคพวกแบกพวกคือนี่ <laughs> โอ้ยข้อฮักด้เวยสชิบะฮักไปล้กโกโอ้โดดขามโอ้โมานี่แบกกระสอบเขาโดดขามพี่เนาะเลือกเกินอันเนี้ยมากิโก้เลยเรือทังก็ถือว่าจากทางย่างมาหาทางแดงกับประมาณ ห้าร้อยเมตรนี่เลยพี่น้องแล้วก็จากทางแดงยางนครหนามานนั่นน,าาน,น,นี่กับะมาณห้าร้อยเมตรนี่เลยปลาหลือน้ฮนะเกือบปาลาหลืดอะไรมาจยังเอามีเกือบมอผู้แบกกระสอบเขาเนาะป้านี่แหละ ไปเลยไปเลยโอ้มาหน่อยตัวลรดมาหับพี่น้องใช่ลเลยโหดมาแรดมาหับพี่น้องโว้ยอ,อุ้มเด็กหน่อยมาหับเลย สบายดีนังหน่อยสบายดีเบิ้องจะชื่อเบาๆนี่จะเห็นนิสัยจะเห็นนิสัยเห็นมือว่านนี่บ่ข้อยัางให้เ้าวบานนี่ายไปได้หน, <c oughs> นองสาวเจา้าว่าวหน่องนี่โอ้ย เดียวไปที่วันนึงนี่นอคอยเจาะสุพังคือคอยเห็นกันบเอืไอยเมื่อวานนี่เป็นนอคอยก็จะให้เงินแสนหนึ่งนอ<ว>บ้านนี้คอยโทร่ว่ากับอ้าวอยู่มั่งนอนผู้เพื่นมีอะไรจะแบ,บ่นปั้นอะไรนอเพื่อนก็จะพาตัวมาซอยเรียกจะดีหนึ่งร้อยดอลลาร์หนึ่งร้อยดอลลาร์พอขนัาดอะไรคอยไปเอาเงินแหลกเป็นเง,งินกีบรติในหลานเจ็ดนอหลานเจ็ดคอยซื้อเครื่องทั้งหมดนี่คอยซื้อเครื่องทั้งหมดนี่เบสเก่าแสนทีบแปดพันเกียรติพอขนแหละเงินเหลือ เงินเลือเบิ้งได้เงินเลือให้ึ่งพันเลยจ้ะมีเนาะบินทั้งมืดคอยซื้อเก่าแสนเจ็แปดพันบาทเจ็ดเงินเลือกกะเบิ้งับเหนึ<อ><อ>น่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแสนแปดสิบสองพันถือว่าตัวนี้นี่ มอบไปเจ้าเลยถ้าเกิดว่ามียังขาดเคิน์ดเด็กเส้นนุ่มลูกบ้เลยย่งตา่างสุดเหล่าแต่เจ้ามาไปที่พันธ์ใได้ได้ได้เอาไปทีพปท่พันไปที่พันเออแล้วไปสิ่พันเอาการที่ว่าอยากให้เจ้เาขอขอบใจทั้งอ่าเอถุยอาถุ้ยแล้วกามิสเตอร์แจ๊ดมิสเตอร์เจ้ายกมือไหแล้วกาแเตงคิ้วแจ๊ดก็ได้เอาเลิกเอาแตงคิ้วแจ๊ด thank you Jen. เออ thank you j a n แล้วก็ขอขอบคุณเอาตุยกาตุยผู้เพป็นแรงปั้นนั่นแหละขอขอการท่งายแบบถือว่าอวเอบคูดแล้วนี่ก็ลำบากกับพี่น้องอยู่แต่อยู่แต่หน้าเหมืนบ่ลูกสี่คนเนาะผัวได้เสียหรือว่าใต้จางนั่นแหละเพราะฉะนั้นเลยก็พี่จิกสีเ่เลยลำบ,บากพี่นอ้องอยาตีพี่น้องกับบุพเพมี่จิกแท้่เหล้าหันบุพเพมี่คุณก็บ,บ,าบานหวัวเศร้าสำเรล้าคนทั้งเมืคอกงทั้แหละแต่ว่าอาศัยอยู่น้ำผัวอยู่พี่นะก็เลย ยูพี่แหละก็วยก้าบ้านเนาะง่ายซะทุกลำบากกระซ่า,าลูกเน,นีน่ยเนาะแต่ว่าขอกระซอนทั้งเดานี่นมีอยังยกระกระลังใจสู่ส้สนต่อไปคือว่าตัวนี้ซอยในเบื้องต้นกระซำนี่พ่อได้แบ่ยงพ่อพลากระซ่า,าเขาสุกกรามจะเกี่ยวเขายิาง่งเนาะกับสิบประมาณนั่นแหละน้ำใจจากผูยย้ใหญ่คนเนาะคอยกาเป็นสะพานบุญไหเ้เอ้วท่านมีกาวารีแล้วเติ็เลยนี่แหละเขาซานนี่บุกพริกโลหนึ่งเกลือหาทง น้ำซีอิ๊วน้ำป้าปิ้งนวนี่หาถุงไข่มาม่าได้ไรหมาม่าฮะโอ้โหนี่มาม่านี่ก็ซื้อไข่าาเร <laughs> าบนเราบห้องเยีเย้ยนพ่เจ้านี่เอาน้องซอยแม่เนาะไปจนว่าเปน็นแล้ว <laughs> สููแม่นะการสประมาณน,าน,นันพี่น้องเลยเนาะเบิ้งหน่วยงาน เชยกอีสานมานำกันเบิ้ลตรงใไสเออเบิ้งข่อยเออเบิ้งข่อยลืมไลถือๆ้นือเบิ้งเป็นหนึ่งเเบ้ป็นนึงเนยคือว่าตัวเฮากินนี่เด้อซาสามขวดขวดละแปดพันมันถือส้าสี่พันเนาะสี่พันอิมลอยขวดหนึ่งหกพมันถือเท่าไหร่ว้าห โก 30, 30, ววบวกเท่เาีเป็นเท่าไรสามสิบพันเหมือนบอกสามสิบพันตัวนี้ถือว่าโกเกี่ยวของเข้าซื้อกินแต่ว่าเขาอะไรวินนี่เลยเพร,ร,ราะแล้วเราคนใช้เงินเราต่างเเด้อเอาตัวนี้<ม>ถือว่าคอยเอาเงินโตเพิ่นให้เอื้อยนี่ซื้อกินสามสิบพันเพราะฉะนั้นแล้วคอยซีให้ห้าสิบพันอ่าถือว่าหฮเกิอีนี่สองพันบอกไปังเนาะประมาณนั้นถือว่าชีเรลือนี่มีของเราเบิดตตัวนี้กับตัวนี้ ไม่ค่าลืมคิดเงินถ้าเกินไม่ค่าเห็นขิมเนี่ยขอขอบใจมุทนาบุญน,น้ำกันเลยเดอ้อเจ้าลืมคิดเงินสองอันนี่ยอวนอีกอันหนึ่งตนนันต้นนะเราเราตั้งใจแถมให้ต้นนะเนาะกระชิบระมาณนะั้นโอเคนี่แหละบินกับต้ามี่โอเคนี่แหละบินปับลางโอเคอก็คือว่าอะไรพี่น้องมั่อกาต้ามาซาเดีหน่อยเนาะบือยาบุษยังกัดื้อกันไปได้ดีแหละเนาะ บุตีแหละลูกพากระดือกันลูกกระดือกันนะนี่พวกถกอ่องอยู่ใีกระดือบ้านอะไรดูตะคิ้บ้าอะไรนี่โอสุคมเรื่อประมาณม่บอนี่เรียกแม่เด้อไงไปเด้อซื้อจะได้เนี่ยซื้อน่อยเพราะว่ืกิน่นนี่ก็พ่นี่พายปีหน่อยพูยปีหน่อยโอ้นีหนี่ปีหน่อยเนี่นี่หอด้วบหอดแล้วพ่ปีนี่ โอ้หอนปี๋หรือวะอ่าเราเราเราเกิดก่อนพ่อเสียบ่เออเกิดก่อนเพราะตอนพ่อเสียเดี๋ยวจะเดือนเดี๋ยวสามเดือนโอ้อเดี๋ยวสามเดือนเสียอยู่นี่หรอเป่เออเสียอยู่นี่แหละอ๋ออยู่ในตลาดเหนือรังเหรอ๋อเกิดขึ้นที่หันอยู่ตลาดอ๋อถูกชนไปได้เลยแต่สามวิถีวิญญาณใครในตะวันยังเห็นหน้าเนาะนี่แหละเออยังมีหน้าเพราะเดี๋ยวเห็ุยังดีอยู่พี่น้องเนาะอยู่กั ลำบากเนาะพี่บ่ายงานหนามี่แล้วน้าท่วมหอด่องยานี่พอใจเขาก็ได้ช่องขันเพราะเขาไปอยู่คนทางโอ้เขาหนีวิทยาให้หน่วยกาใต้เขาย่อขึ้นเที่ยงให้เรานอยันเราย่อบดได้ไปน้ำโย่อขึ้นมียังกะเอาบุญนรงกันเว้ยบุกโตไป เแบกขึ้นเลยคอยขึ้นเด้ออ่าไปเอาเขึ้นเอาโอ้มารอยเอาเขาเมยียบ้องไปค่ายเสือหาสอบแบกมาเดียวป้องหากระไรฮัมบ์บ้องหากระไรเด็กาดหลอกค้างไม่จะทงให้ทงหน้าหรือด้วยพี่น่อง มีแต่สงหาสง้าเอา,นอาเนาะวันนี้คอยกชิได้เมื่อเนาะเอาเนาะคอยชินเลยเมื่อเนาะวันนี้เอาลาบผ้าชาก็เออขอบใจคือกันขอบใจผูใจ้ใหญ่เจดนี่หมดแล้วเอาตุยก้าตุยหมูแล้วเนาะมิสเตอร์แจ็ดแตงกิ้วแจสุดยอดมีหูแล้วนีน you, ่มีหูผู้สือ่อแจ็ดนี่นี่เห็นบ่นี่แหละผู้นี้แหละโอเคเด้อบ๊ายบายสู้ส ไปทีมงานเท่ากันนี่โอ้ยยอมครับเราใจกับคอยคอยอดีบวกอากาศแน่นอยญาติพี่นี่พี่น้องป้าขอดป้าขอดเดินเก่าเดินชิปนี่ผู้ใหญ่อยู่มองนอกบวกกินหอดบ่บรรยากาศบ้านเฮาโอ้พะซิวเด,ด่นตายเว้ยเห็นบ่แม่นบ่ ิเนาะอย่าป้าคอดไปอู้อน uh ี่ขักได้นิทีมงานไปจะทางไหนเลยทางที่ทางเก่าทางที่าจะไก่ทางนี้ทางเลื่างเ่าบางทางนีเหี่ยวกระจอกงางไรกบนกับปลุกแค้นเย เนี่ยเกือมันโก้เลยอ้าพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่ามาแล้วเนาะจากไปสวยเรือเนาะก็ถือว่าสีปิดคลิปสุดท้ายนี่เนาะก็ขอขอบใจเอฟซีทุกคนที่เขามาพมเนาะที่ขาดบุหลี่ก็บเป็นขอขอบใจเอาตุยกับเอาตุยเนาะแล้วก็มูเล่าเนาะมิสเตอร์แจดเนาะถือว่าคอนเทนต์นี้เงินมิสเตอร์แจดเนาะหนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะ แต่ว่าก็ถอดสะพานบุญมาอีกคือหนึ่งจากอ้าวกับอ้าตุยเนาะเพราะว่ามิสเตอร์แจดนี่เห็นอ้าวตุยกับอ้าตุยนี่มักซอยเรือเพราะฉะนั้นเราก็เลยสมทบม,มาแดยว่าซอยเรือไพ่กระไดย,ยังประมาณนะมิสเตอร์แจดนี่เราซอยเรือสองขังเลยเนาะปีใกล้เราก็ซอยเรือเร็กหน่อยบานก่อยซื้อขนมมาแจกเร็กหน่อยนะทียอ่นาะพี่น,อน้องเนอราะการอีพีต่อไปที่ตามไปเด้อพี่น้อง เอาตุยก้าตุยได้ฝากเงินมาอีกหนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะให้ไปซื้อขนมแจกอีกหน่อยมันโอกาสหน่อยคนละผกักหนามกับบานคนนี้เนาะแล้วก็ซื้อมาใหม่ไปเคียนยำปูผักนะเบิดในแข้งสารวัตรนี่คอยว่านยำปูบานโอกาสหน่อยนี่เท่ากูโมือว่าพันซาลายกูโม่เนาะถ้าเกิดผมได้ยำปูได้แล้วติดตามเบิ้งคลิปต่อไปพี่น้องคอยซื้อมาใหม่ไปเคียนยำปูแล้วก็ซื้อขนมไปแจกอีกหน่อยมันโอกาสหน่อยเนาะสุดท้ายนี่ขอขอบใจอีกวันหนึ่งสบายดีบ๊ายบาย